iPhone จะออกแนวแบบเรียวไปหน่อย ภาพจะแคบลงนะครับ และถ่ายในที่แสงน้อยหรือกลางคืน จะเกิดภาพซ้อนมากกว่า iPhone เยอะเลย กราบสวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่อง แคมนะครับผมวันนี้จะเป็นคลิปที่ iPhone ไม่อยู่ครับไม่รู้ไปไหน แต่ว่าได้นำไปลอง test มาให้แล้วนะครับ วันนี้จะเป็นคิวรีวิวตัว OnePlus 8 Pro และก็ตัว iPhone 11 Pro Max นะครับผม 2 ตัวนี้ต้องบอกก่อนเลยว่ามีความสามารถที่ค่อนข้างจะคาบเกี่ยวกันหลายหลายด้านนะครับ ตัวนี้ก็เรือธงตัวนี้ก็เรือธงนะ iPhone ก็เรือธงเหมือนกัน เพราะฉะนั้นมันมีความเก่งที่คนละด้านนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภาพนิ่งของทั้งคู่กันเลยดีกว่า ว่ามันทำได้โหดเหี้ยมขนาดไหน มาเริ่มจากรูปแรกครับ มุมล่างเสยตึกขึ้นไปนะครับสังเกตดูภาพบนจะเป็นเลนส์หลัก ข้างล่างจะเป็นเลนส์ Ultra wide iPhone 11 Pro Max เนี่ยจะให้สีสันมิติ contrast ที่ดีกว่านะ OnePlus 8 Pro เนี่ยจะให้ DR ที่ดีเหมือนกันนะครับ สีไม่เหมือนกันเลยนะ สีท้องฟ้าเนี่ยผมให้ iPhone นะ ทั้งภาพเลยมันจะติดอมไปทางน้ำเงินนิดๆนะครับ แล้วก็ของ OnePlus เนี่ยจะติดทางอมเหลืองหน่อยๆ อันนี้แล้วแต่คนชอบอีกแล้วนะครับมุมมองภาพเนี่ยใกล้เคียงกัน Ultra Wide iPhone จะกว้างกว่านิดหนึ่ง ภาพต่อไปครับ เป็นการถ่ายคนเนาะถ่ายคนถ่ายนางแบบเนี่ยแน่นอนละผมชอบตัว OnePlus 8 Pro มากกว่า ในเรื่องของการทำสีสันเรื่องของ contrast ดูใบหน้าของแบบเนี่ยแน่นอนละของ iPhone มันจะมี contrast จัดแล้วก็ค่อนข้างแข็ง มีเงาใต้ตาเงาใต้คอเยอะนะครับ แต่ว่า OnePlus จะทำได้ดีกว่าหน้ากระจ่างใสนะครับ ปากอมชมพูจะค่อนข้างจะให้โทนที่ดีกว่าทาง iPhone จะออกแนวแบบเรียวไปหน่อย ว่าอย่างนั้นเถอะนะ พอมาดู Ultra Wide ครับ เหมือนกันเลยครับ Ultra Wide เนี่ยแน่นอนละตัว OnePlus เนี่ยจะให้ Auto HDR จะทำได้ดีกว่า แต่ว่าก็จะดูแบนกว่าเช่นเดียวกันนะครับ ในรูปนี้เนี่ยแล้วแต่คนจะมองเลยนะ ถ้าเป็นรูปของการถ่ายคนแบบนี้ผมชอบทาง OnePlus 8 Pro มากกว่า แต่ถ้าไม่มีคนนะ เราดูถึงเรื่องของวิวสีสันเรื่องของ contrast เรื่องของแสงเรื่องอะไรเงี้ยตัว iPhone จะให้มิติที่โดดเด้งกว่าว่างั้นเถอะเพราะมันไม่ดูแบนเกินไปนะครับ ทีนี้มาลองถ่ายภาพที่แบบกึ่งๆย้อนแสงกันบ้าง มีต้นไม้มีแบบหน้าทางลงทางเดินโค้งๆเนี่ยแล้วก็มีย้อนแสงนะ OnePlus ทำได้ดีครับรูปนี้ผมให้ OnePlus เลยนะครับยังเห็นท้องฟ้ายังเก็บท้องฟ้าอยู่ แล้วก็ท้องฟ้าแสงอาทิตย์อะไรเข้ามา flare ค่อนข้างจะโอเคสวยงามดี iPhone ท้องฟ้าเอาไปแล้วครับ เอาไปเลยนะ มันจะเน้นตรงต้นไม้ตรง object ให้มันสว่างอะไรเงี้ย มันก็เลยทำให้ท้องฟ้าด้านหลังเอาไปนะ ทีนี้ลองมาดูรูปสระน้ำตรงนี้กันบ้างนะครับ ริมสระน้ำนะ สังเกตดูว่า iPhone จะมี Ultra Wide ที่กว้างกว่านะครับ iPhone ภาพทั้งเลนส์หลักและ Ultra Wide จะติดไปทางอมเหลืองนิดๆนะครับ แต่ว่า OnePlus จะติดไปทางอมน้ำเงินสีเข้มกว่า contrast จัดกว่าสระสีฟ้าก็จะสีฟ้าน้ำเงินกว่าหญ้าสีเขียวก็จะเขียวกว่า อันนี้ผมชอบ OnePlus มากกว่าครับ มันดูมีมิติที่โดดเด่นกว่า ถ้าเกิดถ่ายสถานที่แบบเนี้ยถ่ายพวกส่วนกลางของคอนโดอย่างเงี้ยแล้วอยากจะขายคอนโด ผมว่า iPhone เนี่ยมันสีมันจะดูแบบสบายๆตานะ แต่ว่าถ้าจะเอาแบบโหเห็นแล้วแบบขายได้เลยเนี่ย ผมว่าเอากล้อง OnePlus ไปถ่ายเนี่ยจะดูโดดเด่นมากกว่าทีนี้ดูในถึงเรื่องของกล้องหน้ากันบ้างครับ กล้องหน้าของทั้งคู่มีสไตล์ที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับผม ส่วนนี้ผมชอบ iPhone มากกว่า สีสันนุ่มนวลกว่า แต่ภาพทั้งภาพจะติดไปทางอมเหลืองครับ ส่วนของ OnePlus จะ contrast จัด แล้วก็สีสันจะจัดกว่าด้วยนะ รูปนี้ผมชอบ iPhone มากกว่า ถ่ายคนแบบย้อนแสงครับ รูปนี้ผมให้ iPhone คือเข้าใจ OnePlus 8 Pro เนี่ยมันต้องการเฉลี่ยแสงโดยรวมให้มันแบบเห็นองค์ประกอบโดยรวมทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นคนสองลงฉากหลังอะไรเงี้ย แต่ว่าภาพเนี้ยเราเน้นถ่ายคน เพราะฉะนั้นคนจะต้องโดดเด่นกว่าฉากหลัง แต่ไม่ได้โดดเด่นจนเหมือนภาพลอยมาตัดแปะนะ ต้องบอกก่อน รูปนี้ผมเลือก iPhone 11 Pro Max ครับ ดูผิวนางแบบเนี่ยโหนะผ่องสะขาวขึ้นมาเลยนะครับส่วน OnePlus 8 Pro เฉลี่ยแสงได้ดีแต่ตัวแบบมืดไปหน่อย เสียดายตรงนี้แหละเนาะ ทีนี้มาดูเรื่องของการถ่ายอาหารกันบ้าง อาหารเนี่ย iPhone จะมีสีที่ตรงกว่าครับ ส่วน OnePlus 8 Pro จะมีสีที่ค่อนข้างจะโดดเด่นสีจัดจ้านแล้วก็น่ากินกว่า Ultra wide เหมือนเดิมเหมือนกันเลยครับ ทั้ง 2 ตัวจะมีสีสันที่แตกต่างกันออกไป skin tone จะไม่เหมือนกันนะ แล้วแต่คนชอบนะครับ แต่ถ้าเอาความสมจริงผมให้ iPhone นะOnePlus จะมีความแบบสดเกินจริงไปนิดนึงนะ อันนี้แล้วแต่ชอบจริงๆนะครับ ทีนี้มาดูในเรื่องของการถ่ายโหมดกลางคืนบ้างครับ อันนี้ถ่ายแบบ night mode นะ ถ่ายมุมบนตึกลงมามองที่ด้านล่างนะครับ สังเกตดูว่า OnePlus 8 Pro จะมี night mode ทั้งเลนส์หลักและเลนส์ Ultra wide ส่วน iPhone จะมีแค่เลนส์หลักอย่างเดียว Ultra wide จะไม่มีนะ ก็ทำมาให้ดูนะครับว่า เฮ้ย อันไหนดูมีความเก็บรายละเอียดได้ดีกว่ากัน screen tone สีทุกอย่างเนี่ยแน่นอนละโหมดกลางคืนนะครับผมให้ OnePlus ครับ มันสวยนะมันสวยมากเลยครับ แต่ว่ามันถ่ายกลางคืนดูไม่ค่อยเป็นกลางคืนเท่าไหร่เพราะท้องฟ้ามันยังมีความเป็นฟ้ามันยังมีแบบเหมือนเป็นช่วง twilight ทั้งที่ความเป็นจริงตอนนั้นคือมันมืดแล้วนะครับ ถ้าคุณอยากได้ความสมจริงถ่ายกลางคืนให้เป็นกลางคืนเนี่ยผมเลือก iPhone นะผมเลือก iPhone แต่ว่า iPhone เนี่ยมันก็ไม่ได้แบบ merge detail แล้วไหมแล้วก็ค่อนข้างจะมี noise พอสมควร ในขณะที่ OnePlus น้อยน้อยกว่า แล้วก็ยังเก็บ detail ตึกราบ้านช่องได้ดีกว่าด้วย ทั้งเลนส์หลักและเลนส์ Ultra Wide นะครับ Ultra Wide ถ้าเทียบกับ iPhone แน่นอนละมันแคบกว่าแน่นอนอยู่แล้ว แต่ว่ามันสามารถถ่าย night mode ได้ไง มันก็ทำให้ได้ภาพมากกว่า โอ้โห พอมาเป็นรูปนี้ครับ เห็นตึกเห็นอะไรนี่ชัดเจนเลยทางด่วนเนี่ย โอ้โห นะ OnePlus นี่ถ่ายสวยใช้ได้เลยครับ พอเทียบกับ iPhone รูปเนี้ยนะ เป็นผมผมก็เลือก OnePlus ครับ เพราะมันเห็นรายละเอียดชัดหมด ไม่ว่าจะเป็นตึกด้านล่าง ในส่วนของเงามืดมันก็สามารถเก็บ detail กลับมาได้หมดเลย โอ้เจ๋งมากๆครับ ตึกอย่างเงี้ยเงาตรงตึกอย่างเงี้ยเห็นป่ะ ก็ยังเห็นรายละเอียดได้ดีกว่า iPhone ด้วยซ้ำนะ แล้วก็เรื่องของการถ่ายโหมดกลางคืนเนี่ยต้องบอกเลยว่า มัน merge ภาพในระยะเวลาที่ค่อนข้างใกล้เคียงกัน นะ OnePlus ไม่ได้แบบเหมิดภาพนานมากนะครับในขณะที่ iPhone เนี่ยเร็วสุดแล้วนะ ก็ว่ากันตามนั้นนะครับเรื่องของคุณภาพกล้องหน้านะครับไม่มี night mode ทั้งคู่นะแต่จากที่ลองถ่ายเนี่ยแน่นอนละ OnePlus จะเกลี่ย noise เกลี่ยหน้าเนียนได้ดีกว่า iPhone ตามสไตล์ครับจะเละๆแล้วก็ noise เยอะนะ กล้องหน้าถ้าในลักษณะนี้ผมเลือก OnePlus มากกว่าครับโอเคจบไปแล้วสำหรับเรื่องของภาพนิ่งนะครับทีนี้เรามาพูดกันถึงเรื่องของงาน Video ของทั้งสองตัวนี้กันบ้างนะครับถ้าเป็นเรื่องของงาน Video เนี่ยแน่นอนละทั้งคู่สามารถอัด Video ได้สูงสุดที่ 4K 60 frame rate ทั้งคู่ได้ทุกเลนส์นะครับเหมือนกันเลยนะครับแต่ว่า OnePlus จะสามารถในระหว่างที่อัดอยู่สามารถเปลี่ยนได้ทุกช่วงเลนส์เลยและมีซูมเสียงด้วย ในขณะที่ iPhone 11 Pro Max เนี่ยคุณต้องเลือกเลนส์ใดเลนส์หนึ่งก่อนคุณถึงจะเลือกกดอัด 4K 60 ได้นะครับถ้าคุณจะเอาเลนส์ Ultra wide คุณต้องเลือก Ultra wide ก่อนแล้วกดอัดมันจะเป็นซูมดิจิตอล ถ้าคุณอยากได้เลนส์หลักคุณต้องเลือกเลนส์หลักก่อนแล้วกดอัดนะครับไม่สามารถเปลี่ยนไปเป็นข้ามเลนส์ได้ว่างั้นเถอะใน 4K 60 เฟรมของ iPhone นะครับแต่ว่า iPhone ก็จะมีข้อดีมากกว่าตรงที่ว่าสามารถอัดได้ยาวๆเลยไม่จำกัดนาทีไม่จำกัดเวลาไม่จำกัดใดๆทั้งสิ้นเป็นแค่แบตคุณจะหมดหรือเมมคุณจะเต็มเท่านั้นเองนะแต่ว่าตัว OnePlus 8 Pro เนี่ยมันจำกัดเวลาแค่ 5 นาทีเท่านั้นนะครับถ่าย 4K 60 ได้แค่ 5 นาทีนะต้องบอกก่อนนะทีนี้มาพูดถึงเรื่องของโดยรวมนะครับในเรื่องของงาน Video นะการกันสั่น iPhone จะแพ้ OnePlus 8 แน่นอน OnePlus 8 Pro มีการสั่นทุกช่วงเลนส์ไม่ว่าจะเป็นกล้องหน้ากล้องหลังกล้องหลักกล้อง Ultra wide กล้อง tele หรืออะไรก็ว่าไปมีการสั่น EIS เข้ามาช่วยเยอะนะครับข้อดีคือการสั่นดีนะข้อเสียก็คือมันจะแคบกว่าปกติในทุกเลนส์เลยนะภาพจะแคบลงนะครับและถ่ายในที่แสงน้อยหรือกลางคืนจะเกิดภาพซ้อนมากกว่า iPhone เยอะเลยตรงนี้คุณต้องชั่งใจเอาว่าคุณจะยอมแลกมันหรือเปล่านะครับส่วนสำหรับ iPhone เนี่ยกันสั่นสู้ OnePlus ไม่ได้แน่นอนนะครับเวลาวิ่งเวลาอะไรแน่นอนกับ OnePlus นิ่งกว่า แต่ก็ไม่ได้สั่นมากจนน่ารำคาญเขาก็มีการสั่นให้อยู่นะครับแล้วก็คือการสั่นเขาค่อนข้างจะอยู่ในเกณฑ์ที่แบบค่ากลางอ่ะแล้วก็เวลาไปใช้กลางคืนก็ไม่เกิดภาพซ้อนด้วยนะเขาค่อนข้างจะคำนึงถึงเรื่องนี้และมุมมองในการถ่ายทุกช่วงเลนส์ก็จะกว้างกว่า OnePlus 8 Pro ด้วยนะ โฟกัสครับเรื่องของการทำโฟกัสแน่นอนละตัว OnePlus 8 Pro ทำได้ดีก็จริงแต่ก็ยังไม่แม่นเท่ากับ iPhone 11 Pro Max นะแล้วก็ช้ากว่าด้วยนะครับนุ่มนวลดีเร็วขึ้นมานะแต่ก็ยังไม่ได้ smooth หรือเสถียรหรือจับแม่นยำเท่ากับตัว iPhone อันนี้ต้องยอมรับนะครับเราว่ากันตามตรงเลยนะถ่าย Video ย้อนแสงเนี่ยแน่นอนละ iPhone จะเฉลี่ยแสงใบหน้าที่ตัวบุคคลได้ดีกว่าตัว OnePlus OnePlus เนี่ยพอเราถ่ายย้อนแสงปุ๊บมันไปเฉลี่ยโดยรวมมันเลยทำให้หน้าของคนเนี่ยที่ถ่ายย้อนแสงมืดนะครับอันนี้ก็บอกกันตามตรงจากที่เราได้ไปทดลองกันมานะตรงนี้ยังไงงาน Video ต่อให้ OnePlus จะทำมาดีแบบดีแค่ไหนนะก็ยังมีหลายอย่างที่ยังสู้ iPhone ไม่ได้ครับนะแล้วในเรื่องของ iPhone มันอัดได้ลองๆเลยยาวๆเลยนะ OnePlus มันก็ได้เท่านั้นนะได้แค่5นาทีนะครับแต่ถ้าเป็น 4K 30 Full HD 60 ความละเอียดอื่นๆเนี่ยอัดได้ยาวๆนะทีนี้เรามาพูดกันถึงเรื่องของกล้องหน้ากันบ้างนะ OnePlus 8 เนี่ยอัดได้แค่ Full HD 30 เฟรมในยุคนี้นะครับตัวท็อปขนาดนี้ผมรู้สึกว่ามันควรจะต้องให้กล้องหน้า 4K มาได้แล้วนะครับคือแทบจะทุกแบรนด์เลยที่เป็นแบรนด์จีนนะต้องบอกแบบนี้จะให้กล้องหลังมาจัดเต็มแต่จะกักกล้องหน้าอยู่ที่แค่ Full HD 30 ทั้งนั้นเลยผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมนะทั้งที่สมัยนี้คนที่เขาใช้กล้องมือถือถ่าย vlog เนี่ยเยอะแยะแล้วก็ต้องการความละเอียดกล้องหน้าที่มันแบบดีๆด้วยอ่ะ น่าจะใส่มาให้ 4K 30 ก็ยังดีนะครับ iPhone เนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยเขาไประดับ 4K 60 แล้วนะครับอัดได้ยาวๆเหมือนกันในกล้องหน้าด้วยนะมุมมองกว้างกว่าด้วยนะครับ OnePlus 8 เนี่ย Full HD 30 เฟรมในกล้องหน้ามุมมองจะแคบแต่ก็จะได้เรื่องของการกันสั่นเข้ามาอีกแหละ แต่คุณก็ต้องยืดแขนสุดหน่อยเพราะว่ามันแคบแคบเลยแหละหน้าคุณนี่เต็มเฟรมเลยอะแต่ได้เรื่องของการกันสั่นนิ่งๆเลยนะครับกลางคืนเหมือนเดิมครับภาพซ้อนอีกแล้วในกล้องหน้านะ นะครับโอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับลองไปดูได้นะครับรูปทั้งหมดที่ผมทำมาให้ Video ทั้งคู่เหมาะกับใครชอบแบบไหนไปแบบนั้นมันมีเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนกันเฉพาะตัวระหว่าง OnePlus 8 Pro และ iPhone นะครับอันนี้ผมไม่ได้มาอวยค่ายใดค่ายหนึ่งผมพูดกันตามหลักเนื้อผ้านะครับใครจะว่าผมอวยผมติ่งแบรนด์นั้นแบรนด์นี้แล้วแต่เลยนะครับถ้าอยากดูไฟล์เต็มๆก็สามารถไปดูที่เพจผมได้นะเดี๋ยวผมจะเอารูปทั้งหมดเอาลงเพจให้นะครับก็ไปติดตามที่เพจผมด้วยนะสำหรับวันนี้นะครับผมกราบลาไปเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะเดี๋ยวจะเอามาเทียบกันให้ดูอีกนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ